สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ก็อยู่บ้านอ่าม่วงอ่อนเนาะพี่น้องจังหวัดยโสธรพี่น้องนี่ พาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศ ทางไปทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเอ๋ย ยามนี้ก็เป็นยามเฮ็ดเฮ็ดนาเนาะทุกคนบรรยากาศประมาณนี้นะทุกคนข้าวก็งามงามนะทุกคน โอ้โหบรรยากาศสดๆเลยพี่น้องเอ๋ย พู้น เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่ทุ่งนานะทุกคน ข้าวก็งามบรรยากาศก็ดีเนาะยามนี้ก็เป็นยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะทุกคน โอ้โห พี่น้องเอ๋ย ฮะ
มาเฮ็ดอิหยังนี่
มื้อนี้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เฮ็ดเวียกอีกแล้ว
แม่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
โอ้ยคือมาดูมาดันแต่เจ้า
อ้าวของเวียกงานเราก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะก็สิอยู่ทุกภาค
ว่าแต่มาพี่มาพี่มาพี่เจ้าเห็นอิหยังบ่เนี่ย
ในประเทศไทยแม่น ถนน
แม่นถนนอยู่บ่
แม่นถนนไปทุ่งนานี่
สร้างว่า
อ้าวไปทุ่งนาหรือว่าไปหมู่บ้านอันนี้ก็บ่ทันได้รู้คือกันเนาะเห็นถนนมันดีถนนมันงามผ่านทุ่งนาพี่น้องก็สิคิดว่าทางไปทุ่งนาอย่างเดียวแหล้วบ่าวทองก็ได้ทางมันดีทางมันงาม แล้วก็ผ่านทุ่งนาสองข้างทางมีแต่นาเด้ทุกคนเด้
โอ้ โอ
สวยงาม้
จังซี่จังซี่ข้อยสิพาเจ้ามาเบิ่งมี เอฟซี
อา
ทางบ้านเขาบอกว่าอยากเห็นทางไปนาของเมืองไทยว่าเป็นจั่งใดมื้อนี้พามาเบิ่งแล้วเป็นจั่งใด
ก็คือเห็นเนี่ยพี่น้องเอ๋ยที่จริงบ่าวทองก็บ่อยากเชื่อในสายตาตัวเองคือกันนะว่าทางไปทุ่งนาของเมืองไทยว่ามันสิดีมันสิงามขนาดใดที่จริงก็บ่อยากเชื่อเดะแต่มาเห็นกับตานี่โอ้มันแม่นอีหลีเดะ
โอ้
บ่มีไผตั๋วได้เดะนี่อันนี้คือจังหวัดยโสธรเดะนี่
ไม่บ่ว่าว่า
หลายหมู่บ้านหลายก็จำบ่ได้เพราะว่าทางคือกันเบิดทุกมุมทุกบ่อนเนาะบ่เรื่องทางไปทุ่งนาของประเทศไทยนะทุกคน เบิ่งนี่ เพราะว่า มื้อนี้ก็ได้มากับบ่าวโบ้เนาะพี่น้องมาเวียกมางานแก้เวียกแก้งานอยู่ต่างจังหวัดคือเก่าพี่น้องเอ้ย พู้น ฮะ
เสาไฟบ่น่ะ
แม่นเสาไฟต้นนี้เป็นเป็นเสาไฟอ่า
ฮะ
สองร้อย สองร้อยซาวเดะนี่
เจ้าเบิ่งเสาไฟไปตรงหน้าเด้เนี่ย
นี่ แม่นเสาไฟต่อไปทุ่งนานี่ โอ้ย
บ่เห็นบ่
เห็นแล้วก็สะออนเห็นแล้วก็ออนซอนเนาะทุ่งนาพี่น้องเอ๋ย เห็นทุ่งนาแล้วก็คิดฮอดบ้านนะทุกคน
นี่ฮะครับบ่าวทองวันนี้จะไปหาเห็ดบ่พี่น้องบ่าวทองเมื่อกี้เนี่ย
แม่น
ไปหาเห็ดเห็ดจัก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 ดอก
บ่บ่บ่กล้าเข้าไปข้างใน
สิบ่กล้า
ย้านย้านย้านเพราะว่า
ย้านหยังย้านงูอะ
บ่แม่นเจ้าถิ่นเดะ
โอ้บ่แม่นเจ้าถิ่นเช็คอินบ่ได้เนาะ
เข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านี่ฮ้วย แม่น
พี่น้องเอ้ยจากความตื่นเต้นมื้อนี้ขอเป็นอนุญาตรีวิวกันแล้วกันเนาะพี่น้องเอ้ยตื่นเต้นไปเดี๋ยวว่าสิว่าเฮาผีบ้าเด้บ่ท้อง
อาแม่น
จักสิว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยอดบ่ได้อีหลีกับการเดี๋ยวมาเห็นแล้วมาสัมผัสนะฮะมารีวิวถนนเส้นนี้ฝนตกเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ยนะท่ามกลางฝนตกนะฮะก็ลุยฟ้าลุยฝนรีวิว
ป๊าด ฝนตก
ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้ว่าเฮามาจากไสเฮามาจังไดพี่น้องเอ้ยนะโอ้ชุ่มเย็นเถียงนาพี่น้องเอ้ยนะ
แม่น ป๊า โธ่ เขา
เขาอีหยังอ้าย เห็นบ่เถียงนาน่ะ
ป๊าดโธ่ สิบ่ให้ว่าทางไปทุ่งนาได้จั่งใดนี่
อ้าว ห้วย กะทางไปนาซั่นตั๊ว
เออ ก็ไป ไปทุ่งนาได้นี่ สองข้างทาง
เจ้าสิเถียงข่อย
มันมันก็เถียงบ่ได้แล้ว เพราะว่าหลักฐานคาตาเลย
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนี่ยทางไปนาประเทศไทย
นี่ เออ ลาดยางอย่างดีเลยพี่น้องเอ๋ย
บ่าวทอง
ฮะ
ไปสัมผัสมาแล้ว หลายๆพื้นที่ของประเทศไทยเป็นคือกัน
แม่น
ก่อนหน้าที่เฮาไปจังหวัดนครราชสีมาพี่น้องเอ้ย ก็ไปถ่ายคลิปวิดีโอทางไปนาของประเทศไทยให้เบิ่ง
แม่น
มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอทางไปนาของจังหวัด
ยโสธร
โอ้โห เป็นจั่งใดอ้าย
โอ้ ไอ้เสาไฟนี่เบิดแล้ว เหลือแต่ไฟโซลาร์เซลล์นี่
โอ้ย เพิ่นเอาไฟเข้ามาเข้าทุ่งนาเพิ่นเด้อ้าย
แม่น
นี่ นี่จะเบิ่งนี่ ฝนตก
โอ้ย ฝนตก
เพราะว่าอยากให้เห็น เพราะว่าอยากไปสัมผัสเด้ โอ้โห
แม่น
ทุ่งนา พี่น้องเอ้ย
ป๊าดโธ่ นานี่ก็เป็นนา เขาเจ้าเฮ็ดนาเนาะ นานี่ก็ โอ้ย เขาเจ้าก็ดำแล้ว หว่านแล้ว
ฝนตกก็มารีวิวนะฮะ อยากให้บ่าวทองได้เห็นนานาหว่านข้าวว่าซั่น
แม่น
บ่าวทองไป
นาหว่านนำ นาดำนำ
โอ้
โอ้ย แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนี่ข้อยสะออนแต่ถนน
สะออนถนน
ถนนไปทุ่งนา
โอ้ย ฝนเซาแล้วเด้นี่
เออ
ฝนเซาแล้วเด้อ้าย
ฝนเซา
ฝนเซาแล้ว
ป๊าดโธ่ มันสิยาวไปฮอดทางใด ฮอดไสวะ ถนนหนทางไปทุ่งนาของจังหวัดยโสธร โอ้ย เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอีหลีเด้นี่ เป็น เป็นเมืองที่ว่ามีนาแบบหลายๆ กว้างๆ
ความสุขจริงๆ พี่น้อง
แม่น
บ่าวทองออนซอนนากว้างนาใหญ่
แม่น
มองไปด้านขวาจะเห็นเถียงนาพี่น้องเอ้ยนะ
เถียงนาน้อย
เถียงนาน้อย
ข้อยรัก
ข้อยรักไว้
แม่น เถียงนาน้อยข้อยรักข้อยนางนั่นเอง พี่น้องเอ้ย
มากับบ่าวทองนี่ เอ้า
ว่าคันอ่ากล้าเข้าไป ไปหาเห็ดนี่ได้แน่นอนเด้นี่
ไปหาเห็ดบ่อ้าย
แม่น ได้แน่นอนเด้นี่
เช็ดกล้องจักหน่อยก่อนนะ เอ้ย มื้อนี้นะ เปียกฝน
โอ้ย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย
เสียฝนตกแหละ
เออ เอาของหน้าฝนแหละเนาะ ฮอดยามเฮ็ดนาก็ธรรมดาแล้ว ต้องมีฝน
ครับ เอาไปทางเข้าป่านี่
โอ้
ทางเข้าป่าประเทศไทย
พี่น้อง
มาจากนาแล้วเข้าป่า ป๊าดโธ่
โอ้ย มันทางไปนานี่โพดโพอีหลีอีหลอเด้นี่ กะเดียกกะดอแต่ว่า โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สิบ่ให้โฮ สิบ่ให้อ่า ชื่นอกชื่นใจได้จั่งใดนี่พี่น้องเอ๋ย
จั่งใดซั่น จั่งใดซั่น
ข้าวก็ต้องแม่นมันงาม ทางก็ต้องแม่นมันดี
โอ้ย ประเทศไทยเนาะ
นี่ขนาดฝนตกนะ ฝนตกนะ ไปก็ยังได้แบบสบายๆเลย โอ้ ยเนาะ โอ้ยละสะออนเด้ออนซอนเด้ถนนไปทุ่งนา
จังแม่นผู้บริหารประเทศไทยเนาะเนาะ เฮ็ดเอาใจพี่น้องชาวนาเพิ่นอีหลีเด้เนี่ย
แม่น มันบ่เหมือนอ่าบางที่บางแหล่งบางบ่อนบางประเทศเด้อ
บางประเทศได้เด้อ
เพราะว่า มัน ขนาดทางเขาไปหมู่บ้านนะยังอื้อหือ
จั่งใด จังไดอ่ะ
ขนาดทางหลวงก็ยังอื้อหือ
บอกพูดบอกพูดให้เจ้า
ความมันไปความมันสะดวกสบายโอ้โห
จะสั่นบ่เลยเนี่ย
จนจนท่วมฮอดคอพุ่นแหล้ว
อิหยังท่วม
โอ้ย ขี้ตมนี่แหละ
ต้ม
แม่น
โอ้โห
ไปจนบ่ได้พุ่นแหละ
ว่าซั่นบ่อ้าย
รถติดยาวเลยแหละ ความมันสะดวกความมันสบายนะ
นี่จะเบิ่งนี่อ้าย
ป๊าโธ่
มาฮอดนี่ได้เด้เนี่ย
มาฮอดนี่โอ้หม้องนี้ก็เป็นแยกเด้นี่
โอ้เป็นแยก
เป็นแยก วัดป่าดงโพนเมืองบ่
แล้วก็ทางเข้าไปวัดท้อง
วัดป่าดงโพนเมือง
ทางหินแห่ เอาขออนุญาตพี่น้องลงไปจักคราวก่อนเพราะว่าคลิปวิดีโอนี่ก็แล่นมาจนฮอดพี่แล้วก็สิไปลาจากพี่น้องข้างล่างเด้ท้องเอ้ย
แม่นติ
ไปก็ได้แม่น อ้าพี่น้องเอ้ยนะนี่สถานที่ที่จางมาท้อง
แม่นก็สิเลี้ยวมาทาง
ทางไหนล่ะอ้าย
ทางทางทาง ทางซ้าย
ทางซ้าย
แม่น
ทางคอนกรีตนี่ตัว
ทางคอนกรีตเบิ่งติทุกคนเด้หลังจากทางไปกลางทุ่งนานะก็จะเป็นทางลาดยาง เลี้ยวขวา เออเลี้ยวซ้ายมาอีก ก็จะเป็นทางคอนกรีตไปป่าไปดงไปหาเห็ดหาหน่อไม้เด้บาดนี้
โอ้ ว่าซั่น
พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอานี่บ่ลาดยางก็คอนกรีตบ่คอนกรีตก็ลาดยางเด้ทุกคนเด้
ไปหาหน่อไม้ว่าติ
แม่น
โอ้ยบอกไปจะเตรียมกระตาใส่เห็ดเนาะไปเตรียมเสียมไปขุดเถอะเนาะเจ้า
นี่ อืม นี่ก็คือ ทางไปทุ่งนาของประเทศไทยนะทางเข้าป่าทางประเทศไทยนะพี่น้องเอ้ยนี่เบิ่งเอาขนาดทางไปป่าไปดงไปทุ่งไปนา
อืม
ก็ยังทางลาดยางทางคอนกรีตนะทุกคนโอ้โห บอกแล้วก็อ่อนซ่อนบอกเลยก็สะอ่อนเนาะพี่น้องอืมอิจฉาเด้อิจฉาหลายอิจฉาแห้งเมืองไทยประเทศไทยเนาะพี่น้อง ความเจริญความพัฒนาแม้กระทั่งทางไปหน้ายังอื้อหือยังขนาดนี้นะทุกคน บ่ฮู้ว่าจะเอาคำใดมาเปรียบเทียบบ่มีเลยพี่น้องเอ๋ย
มีเลยบ่
บ่มีเลย มีแต่ความดีความงามความอื้อหืออลังการ
โอ้
นะ นี่เบิ่งตีนี่
สี่
ทางคอนกรีตทางไป หาหน่อไม้คักๆนี่
คักๆเลยบ่อ้าย
แม่น
มาเด้อพี่น้องเอ้ยนะเตรียมเสียมมาเด้อนี่ฮะ
ตั้ง
เอากระตามเลยเฮ็ดเด้อเนี่ย
เอ่อทางซ้ายมือก็จะเป็นป่าหน่อไม้ทางขวามือก็จะเป็นทุ่งนาเขียวงามเลย พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอานี่เบิ่งเอานี่
อือ
อ่อนซ่อนนำบ่าวทองบ่ทุกคนเลย
สอนเจ้าได้อ้ายเอ้ยออนซอนเจ้าได้เนี่ย
อ๊าดโธ่ทุกคนเลย
กระทาเบิ่งนี่เข้าไปหมู่บ้านเนี่ย
นี่ฮอดนี่ก็จะเป็นแยกนะทุกคนก็จะ เป็นลาดยางอีกเด้นี่
โอ้โหอ้าย
ป๊าดโธ่พี่น้อง
หมู่บ้านนะนี่
อันนี้ก็น่าจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะทุกคน ป๊าดโธ่อุดมสมบูรณ์ อีหลีพี่น้องเอ้ย บ่เรื่องของป่าของดง เรื่องหน่อไม้เรื่องหาเห็ดหานั่นโอ้พี่น้องเอ้ย
แม่
สุดยอด ยานนี้นี่ อูป่าอูอูป่าอูข้าวอูน้ำอูเห็ด ของกินของยาของป่าของดงเต็มเลยแหละ พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเข้าหมู่บ้านเลยเด้อทุกคนนี่ หมู่บ้านชนบท หรือว่าหมู่บ้านบ้านนอกเบิ่งติถนน มันบ่มีเลยเด้ทางที่ว่าสิเป็นทางแดงทางลูกรัง หรือว่าสิเป็นทางขี้ตมบ่มีเด้พี่น้องเอ้ย
มีเลยบ่อ้าย
บ่มีเลยนี่ โอ้โห เบิ่งเอานี่โอ้หม้องนี้ก็สิเป็นสี่แยก ป๊าดโธ่อันนี้เป็น บ้านนอกเด้อย่างขนาดนี้ เบิ่งเอาในเมืองกรุงเทพ มันสิขนาดใดทุกคนเอ้ย ว้าว เว้าแล้วบ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้องไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วอ้าย